สวัสดีค่ะ อัปเดตของมาใหม่นะคะ ผ้าสปันไซส์ สี่สิบหก ค่ะ ลายใหม่นะคะ เป็นคอจีนค่ะ ของมีแล้วนะคะ สามารถโทรสั่งได้ตามที่เบอร์โชว์ข้างหน้านี้เลยค่ะ ลายนี้มาใหม่มีสามสีค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ คอจีนนะคะ ไซส์ สี่สิบหก ค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์สามค่ะ ค่าส่งตัวแรก สามสิบ บาทนะคะ ตัวต่อไปตัวละ สิบ บาทค่ะ เบอร์สี่ค่ะ เบอร์ห้าค่ะ คอจีนนะคะ เบอร์หกค่ะ เบอร์เจ็ดนี่จะเป็นคอปาดค่ะ ลายใหม่เหมือนกันนะคะ ไซส์ สี่สิบหก เบอร์แปดค่ะ เบอร์เก้าค่ะ แต่ละลายจะมีประมาณสามสีค่ะ เบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ สามารถโทรสั่งได้เลยค่ะ ตามที่ตามเบอร์โทรที่โชว์ข้างหน้านี้นะคะ เบอร์สิบสองค่ะ เบอร์สิบสามค่ะ เบอร์สิบสี่ค่ะ ตัวละร้อยยี่สิบนะคะ เบอร์สิบห้าค่ะ เบอร์สิบหกค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ คอปาดค่ะ เบอร์สิบเจ็ดค่ะ เบอร์สิบแปดค่ะ เบอร์สิบเก้าค่ะ เบอร์ยี่สิบค่ะ ไซส์สี่สิบหกค่ะ ค่าส่งตัวแรก สามสิบ บาท ตัวต่อไปตัวละ สิบ บาท เบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ